สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดก็ จะมาเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมา ทานเค้กนะคะเพื่อนๆ dessert นะคะ เป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นอัลมอนด์นะคะรสอัลมอนด์นะคะอันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะคือ ทำทรงผมใหม่ แล้วก็จะหาเรื่อง มาโชว์ทรงผม สีผมนะคะเพื่อนๆสีผม ทำสีผมใหม่นะคะเพื่อนๆก็เลยเอ้ยอยากจะคิดถึงเพื่อนๆเนาะไม่ได้มาเจอเพื่อนๆนี่ก็ นานมากแล้วนะคะหลายเดือนนะคะ5 เดือนได้มั้งนี่ฮะ ตั้งแต่ผ่านนี่มาก็ ไม่ได้โชว์หน้าตาเลยนะคะไม่ได้เสนอหน้าเลยนะคะเพราะว่า อย่างนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะคะแต่วันนี้เผอิญว่า ได้สีผมมาจับๆนะคะ <laughs> อยากทำอะไรก็ทำนะคะเพื่อนๆไม่ต้อง คิดอะไรมากมายนะคะชีวิตคนเรามันไม่ได้ยืนยาวอะไรมากมายนะคะวันนี้พรุ่งนี้วันนี้เรารู้แต่ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะคะเพื่อนๆ อยากทำอะไรที่คิดว่าโอ้ทำแล้วมีความสุขนะคะ ทำแล้ว happy นะคะทำไปเลยนะคะเพื่อนๆใช้ชีวิตให้ happy happy นะคะเพื่อนๆ พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่ายายนี่ก็ทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตายอยู่แล้วเนาะ แต่ละวันแต่ละคืนเราก็ไม่รู้เลยว่าอะไรยังไงนะคะ บางทีอยู่ดีๆนะคะอยู่ดีๆเขาก็หมดลมหายใจอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ก็มันเป็นไปได้ ทุกขณะเวลานะคะเพื่อนๆก็อยากทำอะไรทำแล้วมีความสุขทำไปเลยนะคะอย่าซีเรียสให้มากนะคะชีวิตคนเรามันไม่ได้ยืนยาวอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ ทำในสิ่งที่ happy happy นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมากินเค้กอัลมอนด์นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็วันนี้แนะนำแต่ของที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะหวานเย็นเนาะหวานหวาน <laughs> หวานนะคะอันนี้ก็คือไอศครีมนะคะเพื่อนๆอันนี้คือลูกทำนะคะเพื่อนๆก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะเป็นไอศครีมนะคะ มาทานกันนะคะเพื่อนๆ เป็นไอศครีมนะคะคืนนี้เย็นนี้ทำงานนะคะคืนนี้นะคะเพื่อนๆ บอกไว้ก่อนว่าทำงานยาวเลยนะคะ 4 คืนแล้วก็หยุด1แล้วก็ทำอีก4นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็ไม่ได้นับนะคะถ้านับว่าเราทำงานเราก็จะเหนื่อยนะคะเพื่อนๆมันจะเหนื่อยนะคะ งานของเจนิดนี่จะเป็นงานที่เหนื่อยเหนื่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆทำงานกับผู้ป่วยเนาะเหนื่อยนะคะเพื่อนๆบอกตามตรง แต่บางคนก็บอกว่าอุ้ยทำงานกับผู้ป่วยไม่เหนื่อยเลยสบายมาก ก็มันแล้วแต่แผนกนะคะ ว่าเขาอยู่แผนกอะไรอะไรยังไงนะคะ แต่ยายนิดอยู่แผนกคนป่วยหนักนะคะเพื่อนๆก็จะหนักนะคะ งานจะหนักนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น ชีวิตเรามันหนักอยู่แล้วนะคะเพื่อนอย่าเอาอะไรที่มันหนักๆเข้ามาเลยนะคะเพื่อนๆพอแล้วนะคะ แสวงหาอะไรที่มันเบาๆแล้วก็แฮปปี้นะคะทำให้เรามีความสุขนะคะ เหมือนกับการกินของหวานนะคะ กินแล้วก็จะมีความสุขสดชื่นนะคะเพื่อนๆ นะคะ แม้แต่น้ำก็สีออกหวานๆนะคะเพื่อนมานะคะ ทีนี้ก็จะไม่พูดอะไรมากมายนะคะเพื่อนๆแป๊บเดียวนะคะ เวลาก็ไปละ 4-5 นาทีแล้วนะคะ ถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ลักษณะอย่างนี้นะคะ แป๊บเดียวเวลาเนาะ ออกมาสักชิ้นหนึ่งนะ นี่ก็ เพราะว่าเพิ่งกิน อะไรนะหมูกระทะไปนะคะเพื่อนๆก็เลยจะมารีวิวของหวานต่อนะคะอันนี้เราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็จะตักอันนี้มาอีกสักหนึ่งชิ้นนะคะเป็นคลิปพูดคุยกันนะคะเพื่อนๆเพราะว่ายายนิดไม่ได้เจอ เพื่อนๆมานานมากแล้วนะคะเพื่อนนานมากเลยนะคะ โอ้ยว่าจะถอดแว่นตาลืมนะคะ เป็นรอยแว่นหรือเปล่าเนี่ย ทำไมถึงใส่แว่นตา <laughs> ไปถอยมาใหม่เหมือนกันค่ะ ก็เลยอยากจะใส่นะคะเพื่อนๆความจริงน่ะใส่แว่นอันนี้แล้วมันจะช่วยในการที่ว่า ยานี่เป็นอัลเลอร์กี้นะคะอัลเลอร์กี้เกสรดอกไม้นะคะตานี่จะคันมากเลยนะคะจะคันตาคันจมูกแล้วก็จามนะคะเพื่อนๆหายใจลำบากนะคะ ดวงตาแล้วก็ใส่แว่นอันนี้เข้าไปมันใหญ่นะคะเพื่อนๆมันใหญ่แล้วมันบังหมดเลยนะคะขาตาไม่คันเลยนะคะเพื่อนตาจะไม่คันเลยนะคะมันช่วยได้มากเลยนะคะแว่นตาอันใหญ่ๆนะคะเพื่อน แล้วก็ เวลาเราถีบรถหรือว่าเดินหรือว่าอะไรนะคะถีบจักรยานอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยได้มากนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะยายนิด นั่นไม่ได้นะคะ รอก่อนนะ นึกว่านั่นแล้ว อ๋อ มันต้องลงไปอีกข้างล่างนะคะ เดี๋ยว หยุดคลิปไว้ก่อน ก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือจะเป็น ช็อกโกแลตแล้วก็เป็นเค้กข้างบนนะคะเพื่อนๆ มาชิมดูเนาะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตแล้วก็ไอศครีมเนาะ อีกอันนึงเป็นไอศครีม แล้วก็เค้กช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ไอศครีมนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆ นานๆกินทีนะคะ ไม่ได้กินบ่อยๆนะคะ เพราะตัวเองนี่ก็อ้วนอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าร้อนนะคะ ส่วนใหญ่นี่ก็จะ แต่งหน้าไม่ได้นะคะเพื่อน หน้าร้อนนะคะ จะแพ้เกสรดอกไม้มากๆเลยนะคะ นานๆนานๆธรรมดายันนี่จะชอบแต่งหน้าแต่งตาอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็เป็นสีนกแก้วนะคะเพื่อน <laughs> มันคันตานะคะเพื่อนคันตามากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆเป็นช็อกโกแลตนะคะ เหมือนช็อกโกแลตลาวาน่ะนะคะ แล้วก็ไอศครีมอยู่ข้างบนนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะ เป็น อัลมอนด์น่ะนะคะ ที่นี่เขาเรียกมันเดลเนาะ แต่ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกอัลมอนด์นะคะ โอ้ย8 นาทีละแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ ก็มาทักทายเพื่อนๆนะคะ ด้วยความคิดถึงนะคะ เผื่อใครคิดถึงยายนิดบ้างนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้เสนอหน้าให้เพื่อนๆเห็นนานแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายนิดนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนๆที่เป็นเพื่อนใหม่นะคะ เข้ามาดูคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปของใครก็ตามนะคะ เพื่อนๆใน YouTube ของเราด้วยกันนี่แหละ ถ้าเป็นเราเป็นเพื่อนใหม่นะคะ ถ้าเกิดเราจะไปให้กำลังใจใครนะคะ คือดูคลิปให้จบกดไลค์กด Subscribe อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเราต้องกดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ยกมือขึ้นน่ะนะคะ เพราะว่า เราจะ Subscribe เราจะให้ใจใครโดยที่เราไม่ชอบมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆนะใช่ไหมดูคลิปจบแล้วก็ไลค์แล้วก็ให้ใจนะคะเพื่อนๆเพราะว่าไม่งั้นมันจะหลุดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ยายนิดก็อยากจะบอกเพื่อนๆหลายๆไม่ใช่หลายๆคนมีบางคนเนาะเพื่อนๆบางคนบางทีอาจจะเป็นเพื่อนใหม่นะคะคือกดรูป เขาเรียกรูปสติ๊กเกอร์ใช่ไหมกดยาวบางทีเป็น 20-30 ตัวนะไม่ได้นะคะเพื่อนๆอย่าเกิน3ตัวนะคะเพื่อนๆกดมันไม่ผิดกฎระเบียบนะคะเผื่อใคร เพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปยายนิดนะคะเพื่อนๆ กด เขาเรียกกดอะไรนะกดสติ๊กเกอร์นะคะ อย่าง กดให้เยอะจนเกินไปนะคะนี่ก็ไม่ได้นะคะมัน เราจะโดนทำโทษเนาะเพื่อนๆนะคะ ให้อย่างน้อยอย่าเกิน3ตัวนะคะเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ เพราะว่าเราถ้าเรามาทางตรงอย่างนี้นะคะเราไม่ได้ คือเราไม่ได้ไปอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ คือ ถ้าเปรียบไปก็คือทำแบบไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะเราก็ต้องช่วยกันเนาะเพื่อนๆเนาะดูกันไปนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้า เรา เอ๊ะไม่พูดดีกว่านะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆก็ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะพูดไปมันก็เยอะเนาะ ขอบคุณค่ะนะคะ love love นะคะ love love นะคะ จะทำหัวใจก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆ love นะคะ